สวัสดีครับวันนี้
วันนี้เรา
เรามาคุย
วันนี้เราคุยเรื่องอะไรกัน
อะไร อันนี้ก็ว่าจะคุยเรื่อง กันอยู่ กันอยู่ตรงนั้นอะที่จะไม่หนีไปไหนในช่วงขณะที่ เราทนไม่ได้อะ
มันซ้ายซ้ายขวามันชนกัน
<coughs> เคยเคยเคยมีภาวะแบบนั้นไหม ภาวะที่ ในช่วงขณะที่เราทนอะไรแทบจะไม่ได้อะ
อืม
แต่ขณะเดียวกันก็ ไปไหนไม่ได้ด้วยอะอ่า
เหมือนเราแบบ ติดอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งอะไรอย่างนั้นเหรอ
หมายถึงสภาวะทางอารมณ์ความรู้สึกต่างๆอะนะ
อืม
เช่นเช่นอ่า ความเศร้า
ผมผมซื้อ <laughs> ผมซื้อ
ความ
กระเบื้องสมมุติต้องซื้อกระเบื้อง
วิตกกังวล ความเหงาอะไรเงี้ยที่มัน
ใช่ใช่ไหมผมซื้อให้หมด
มันลงไปลึกมากอ่ะ
ผมซื้อให้หมดแต่ผมพูดผิด
เคยเคยเคยอยู่ตรงนั้นไหมเคยเคยมีภาวะแบบนั้นไหมอ่ะ
อืม
เดี๋ยวผมพรุ่งนี้ผมถึงหน้างาน ผมไปดูบ้านตัวเองก่อนประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมง เดี๋ยวผม
ก็มีบ่อยนะ
เห็นชัดๆแล้วเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูอะไรให้ดูเดี๋ยวโทรโทรไปอธิบายใหม่
อืม อยู่ยังไงอ่ะ
พรุ่งนี้
ตอนนั้น เวลาเรามีภาวะที่มัน หนักหน่วงเข้มข้นขนาดนั้นอ่ะ
ส่วน
ได้ได้
มันก็เหมือนแบบ รู้สึกว่า ถ้าเกิดเป็นสภาวะข้างในตัวเองอย่างเงี้ยนะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็มันเรียกเรากลับมาข้างในอะนะ
อืม
มันแบบให้เรา ดึงเราออกจาก ความสนใจภายนอกอย่างเงี้ยนะ
อืม
นะอันนี้อันนี้อันนี้แบบหนึ่งอะนะ อีกแบบหนึ่งก็น่าจะเป็นแบบ พวกเราอยู่ในสถานการณ์อะไรที่เราแบบ ไม่มีอำนาจอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอออันนี้คือต่อสถานการณ์ภายนอกอะนะ
ถูกต้องละ
อืม
ความปั่นป่วนที่อยู่ภายในเราอะนะแต่ส่วนใหญ่อะมัน
ใช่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 
มันทุกสิ่งทุกอย่างแหละที่มันมาปั่นป่วน
อืมมีผลต่อภายในเราอะไรเงี้ยนะ
ภายใน อ่า
บางทีเราอาจจะพยายาม ควบคุม เราควบคุมข้างในไม่ได้เราพยายามควบคุมข้างนอกอะไรเงี้ยเนาะแต่จริงๆแบบก็พอควบคุมข้างข้างนอกไม่ได้ก็มันก็ไม่เหลืออะไรนอกจาก
อ่า
ถูกเรียกเรียกตัวกลับ <chuckles> มาข้างใน
ใช่ใช่ ส่วนใหญ่เราก็คุมไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ไม่งั้นเราคงไม่ปั่นป่วนหรอกถ้าถ้าเราควบคุมได้อะ
อืมใช่ใช่
แต่ส่วนใหญ่เราก็ดิ้นรนนะนะ ที่จะไป ควบคุมมันเนาะหรือบางทีก็
อืม
หนีจากภาวะตรงนั้นเนาะบางทีก็หลับใส่อะนะ
จริง ก็ง่ายสุดนะ
<laughs> หลับใส่เลยใช่ไหม
ก็ ก็หลับหลับไปเลย
อ่าบางทีก็อยู่กับ
เอออยู่จนหลับไปจริงๆมันก็คล้ายๆการหลับนะ
อืม
คล้ายๆอาการเหนื่อย ล้าอะไรเงี้ย หมดแรงอ่ะรู้สึกหมดแรง
ใช่
อืม
ใช้ Netflix ช่วยไหม สมัยก่อนก็ใช้บ่อยอยู่นะ
อืม Netflix นี่น่าจะใช้กับไอ้นี้ไหมเวลาแบบ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ความเบื่อไง
เออไม่รู้ว่าคืออะไร แบบมันมีบางช่วงไหมที่แบบ อันนี้คือความรู้สึกอะไรอะไรเงี้ย
อ่า
บางทีมันยังไม่มีคำตอบอะนะ
อ่า
อ๋อ แต่แต่มันน่าจะเป็นสำหรับผมด้วยแหละนะ สำหรับผมน่าจะเป็นประเด็นเรื่องนี้เยอะ อยากเข้าใจ เราอยากได้คำตอบอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยเนาะ แล้วบางทีมัน บางทีมันไม่มีช่วงแบบนั้น ตลอดเวลา บางทีต้องอยู่กับอะไรที่เราแบบ ที่เขาชอบเรียกว่าอยู่กับอะไรที่มัน unknown อย่างเงี้ย
อ่า
มันยัง identify ไม่ได้แบบเราเป็นมนุษย์เราก็อยาก identify มันนะเราอยากระบุได้มัน ความรู้สึกนี่คือ
อ่า
ชื่ออะไรอะไรเงี้ยนะบางทีมันแบบ ที่มันไม่ได้ มันไม่ง่ายขนาดนั้นนะเราแบบเราเคยอยู่จุดนั้นมาแล้วแล้วเรามาอยู่อีกเราก็รู้สึกว่าเรา เข้าใจแล้วเอออะไรเงี้ย
อืม
แต่จริงๆมันก็ มันไม่ไม่ได้มีอะไรแบบ
อืมอืมอืมที่
สมบูรณ์เสร็จสมบูรณ์อะไรเงี้ยนะ ของพี่น้อยเป็นยังไงบ้าง เวลา ต้องอยู่กับสภาวะ สภาวะแบบไหนที่ เรียกร้องจากเรา
อ่าส่วนใหญ่ก็เป็น เหมือนคนทั่วไปนั่นแหละมันก็จะมีภาวะที่ อะไรก็อยู่ไม่ได้อะนะบางทีก็ มันก็หนักกันนะถ้าเมื่อไหร่เราอยู่ไม่ได้ แล้วก็ หลังๆก็หนักข้อขึ้น พึ่งพาอะไรไม่ได้สักอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น Netflix แอลกอฮอล์หรืออะไรก็แล้วแต่นะหลับ
มันไม่ได้
ก็ไม่ค่อยได้หลับไม่ค่อยได้ผลไม่ work แล้วอะ
มันไม่ work ใช่ไหมมันไม่
อายุมาก
work มันไม่ฟังก์ชัน
ไม่ค่อยฟังก์ชันละมัน
ใช่ใช่ใช่อันอันใช่ใช่เหมือนเพลงเหมือนชื่อเพลงนี้เลย
ก็หนัก
อ่า The Drug Don't Work อะนะยามันไม่ทำงาน
ใช่ใช่
มันไม่ได้ผล
ไม่ค่อยได้ผล
ไม่ออกฤทธิ์มันไม่ออกฤทธิ์เหมือนเดิม
ไม่ออกฤทธิ์ละใช่ใช่พออายุมากขึ้นเนี่ย
อืม มันดื้อยานะบางที
ใช่ด้วยยาอันเนี้ยหนักหนักสุดละที่ว่าก็เลยต้อง
มันดื้อยา <laughs>
มันก็เลยต้อง เรียนรู้อะนะเรียนรู้กับการ อยู่อะนะ อยู่กับ สภาวะต่างๆพวกนี้ ให้ได้อะนะ
อืม
ไม่งั้นมันก็ มันก็เฟลไปทุกอย่างอะนะ จะพูดอย่างนี้ก็ไม่ใช่อะนะมันหมายถึง เนี่ยมันก็มีชีวิตอยู่ไม่ได้นั่นแหละมันมันก็จะถึงทางตันอ่ะ
ว่าเพราะ ใช่ใช่ อืม
เพราะว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราก็ใช้อะไรไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยนะ
หมายถึงพี่น้อยกำลังจะบอกว่า ถึงเราอยู่ไม่ได้มันก็ไม่ไม่ได้หมายถึงว่ามัน fail งั้นเหรอหรือว่าเธอหมายถึงว่าไง
อืมใช่ใช่มันก็ไม่ได้เฟล
ก็
แต่ว่า
เออ มันก็เป็น
อยู่กับภาวะที่อยู่ไม่ได้นั่นแหละ
ใช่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 มันก็เป็น
ก็
มันก็เราเหมือนต้องไปอยู่กับสภาวะของการที่เราไม่ยอมอยู่ด้วยนะ
ใช่ไม่ยอมอยู่
ใช่เปล่าเพราะมันมันก็ต่อเนื่องมาไม่ยอมรับมันอะไรเงี้ย
ไม่ยอมรับด้วย ก็
มันก็เหมือนเป็นอีกด้านหนึ่งของเราอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ มันก็จะเป็นโจทย์ที่ยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ความซับซ้อน
อืม
ของชีวิตเรา
ใช่
ตอนเป็นเด็กมันก็ง่ายอะนะ
อืม
ในการหนีในการหลบ
ใช่
แต่ว่าอายุมากขึ้นก็
มันก็
ยากขึ้นยากขึ้น
อืม
เรื่อย
เออประเด็นนี้น่าสนใจว่าทำไมพอเราอายุมากขึ้นมันมันมันยากขึ้นในการที่เราจะ ทำเป็น ไม่สนใจมันเลย
ๆใช่ใช่ทำเป็นไม่สนใจมันก็ไม่ได้อีก
อืม ใช่ใช่
เพราะว่า มันก็
เมื่อก่อนมันง่ายกว่านะที่เราจะ ignore มัน
ใช่
แต่มันมี มี distraction เยอะนะ เมื่อ ตอนเรา ยัง แต่แต่มันน่าเป็นอย่างนั้นแบบว่า ไอ้ความบันเทิงมันยังได้ผลอยู่อะนะมันลื่นลงนะทุกอย่างเป็นสิ่งใหม่นะ
อ่า
เออทุกอย่างเป็นสิ่งใหม่
หมายถึงตอนเด็กใช่ไหม
เออตอนใช่ใช่หมายถึงตอนเด็ก มันยังใหม่อยู่อะไรเงี้ยโอ้
พอ มันก็ไม่มีอะไรใหม่แล้วอะนะ
เออพอ
มันก็
มันก็เริ่มเห็น ความจำเจอะไรบางอย่างเนาะ
อืมใช่ใช่
แต่มันก็จริงนะก็รู้สึกว่า เรา ต้องเห็นความน่าเบื่อของ ชีวิต ไหมมันถึงจะ
อืม ใช่
ความน่าเบื่อของอันนี้ด้วยนะการแบบ วิ่งไล่ความสนุก
ใช่
ไล่ตามอะไรบางอย่างเนี่ย
สุดท้ายมันก็ไม่ได้ตอบสนอง มันช่วยเราไม่ได้จริงๆอะนะ
ใช่
พออายุมากขึ้นเรารู้ว่ามันช่วยไม่ได้อะนะ
จริงๆมันก็แบบเออมันไปถึงไหนอย่างงี้นะ
บางทีมันก็ ยิ่งมาทับถมเรามากขึ้นด้วยซ้ำไปอะนะ
<chuckles>
<laughs> ทำให้มันหนักขึ้นหนักขึ้นด้วยซ้ำไปมันอาจจะช่วยนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่า
<chuckles> เออ ใช่
มันเรียก ร้องจากเรามากขึ้น
ๆเออเออ ใช่
ไอ้ว่าสุดท้ายที่สุดอะก็คิดว่า ทุกกระบวนการเปิดของเรานั่นแหละ ที่จะช่วยได้อะเนาะ
อืม
มันจะเปิดยังไงนั่นแหละอันนี้ก็เป็นคำถาม สำหรับพี่ก็ ที่การเปิดก็คือผ่านการ ภาวนานะภาวนาคือการเปิด
อืม
เปิดรับสภาวะที่อยู่ อยู่กับมันอะไรเงี้ยอ่าอยู่กับมันไม่ไม่
อืออืม อืม
identify อะไรกับ
อืม
ตรงนั้นอะไรเงี้ยนะ
อืม
แต่ก็ยากยากนั่นแหละ
ใช่ ก็ยาก
<laughs> มันก็ถูลู่ถูกังไปมันก็
อืม
เป็นกระบวนการชีวิตของเรานั่นแหละ
เมื่อวานก็ จริงก็คล้าย ๆ ที่เธอพูดนะ เมื่อวานเพิ่งได้ยินคำว่านี่ไอ้ feel the pain without becoming the pain อะไรเงี้ย
อืม
มันยากเหมือนกันนะ ให้เรารู้สึกถึงความเจ็บปวด
ใช่ใช่
แต่เราไม่กลายเป็นความเจ็บปวดนั้น อย่างเงี้ย หมายถึงว่าเราแยกตัวออ้กมา
โอ ใช่ใช่โอ้
จากนั้นแต่
สุดยอดเลยนะ
แต่ส่วนใหญ่มันเริ่มจากไอ้เนี่ยนะ เราไม่อยากรู้สึกถึงความเจ็บปวดนั้น ถูกไหม
เราจะกลายเป็นความเจ็บปวดไปนะ
พอเรากลายเป็นเรา identify ตัวเองกับมัน
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่ปัญหาของ trauma ก็คือ เรารับรู้มันมาก ๆ เรากลายเป็น trauma แต่จริง ๆ เราไม่ใช่ trauma ถูกไหม
เออ ใช่ใช่
เราไม่ใช่แผลอะ ใช่ไหมเราไม่ใช่แผล
อืม
เราเป็น หมายถึงว่าแผลเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเรา อันนี้ แต่มันอธิบายยากอะนะ
ใช่ใช่
หมายถึงว่ามัน มันอธิบายความรู้สึกยากว่ามันต่างกันยังไง อย่างงี้ใช่ไหมนะ ถ้าเกิดคน เออ เราเป็นแค่มากกว่าแผลของตัวเอง อย่างเงี้ยนะเออ
เออ
มันยากนะ
ส่วนใหญ่เราถูกกลืนกินเข้าไปอะนะ
ใช่ ๆ เวลา เวลาเรารู้สึกอะไรบางอย่างนั้น มันเหมือน <chuckles> มัน มันเหมือน มันเหมือนเราเป็นแผลจริง ๆ อะนะ แต่อันนั้นอาจจะเป็น ส ความสวยงามอย่างหนึ่งอะนะ มันก็คงมีช่วง
ใช่เอาเป็น
โมเมนต์ที่เรารู้สึกว่า
แต่ว่ามันก็เป็นเป็นภาวะเนาะพอเป็นแผลมันก็ต้องเจ็บไง
แค่นี้ ใชๆ
อืม่พอเจ็บเราก็ทนไม่ได้มันก็ต้องหาอะไรมา
ๆมันก็ ใช่
ทำให้มันหายเจ็บอ่ะอืม
จริง จริงแล้วเราก็ไอ้ความอยากหาย
ส่วนใหญ่มันเจ็บนั่นแหละ
อะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องปกตินะ
อืม
อืม ความอยากหาย อยากหายเร็ว ๆ ด้วยบางที
ใช่ เป็นปัญหาใหญ่แหละว่าเราจะจะอยู่ยังไงกับแผลต่างๆพวกนี้
อืม ใช่ๆแล้วก็ พอไม่หายสักทีเราก็เริ่มหงุดหงิด
ใช่
อะไรประมาณนั้น อย่างเงี้ยนะเออ
ใช่ใช่
มันก็
โอเคเนาะ
แต่การรับรู้เรื่องพวกนี้มันมันทำให้เราสงบลงอะนะหมายถึงว่ามันสงบแบบมั่นคงอะนะมันมัน quiet ขึ้นอะนะมันเงียบขึ้นมัน
อืม ใช่ใช่ จริงๆถ้าเราค่อยๆรับรู้เนาะ
เอ่อ
รับรู้เปิดรับ
รับรู้ ใช่
ยินยอมอนุญาตอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม เมื่อเมื่อวานเพิ่งสอนหนังสือนะครับก็ สอนคำว่า currency ใช่ไหมครับ currency มันหมายถึงกระแสื
อ ม
เงินใช่ไหม เราคำว่า currency มันหมายถึง ปัจจุบันได้ด้วยใช่ไหม
อืม
แล้วก็ เป็นครั้งแรกเลยที่รู้สึกว่านักเรียนนั้น
โดยเนาะอืม
เข้าใจจุดเชื่อมโยงระหว่างสองอันนี้ใช่ไหมว่า
อืม
กระแสคือมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ไหมความเป็นปัจจุบันมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะมันไม่หยุดนิ่งอะนะ
อืม
ชีวิต ที่เป็นปัจจุบันเวลาเราบอกว่าเราอยู่กับปัจจุบันมันมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ
อืม
อืม แล้วเราเราเราอยากพยายามแบบ คว้าปัจจุบันอะไรบางอย่างมันยากนะ มันเปลี่ยนไปตลอดเวลามันมันไหลนะมันลื่นไหล
ดีน่าสนใจมากเลยนะครับก็ เดี๋ยวครั้งหน้ามาคุยเรื่องปัจจุบันมั่งดีกว่านะ
อืม ดีนะ
โอเคนะ
จบที่นี้ได้ไหมพอนึกถึงโค้ดหนึ่งพอดีเลยชอบมากเลย
อ่า
เขาบอกว่า คลื่นเวลามาเจอฝั่งคลื่นจะกลับไปหาทะเลเสมอ
อ่า
ไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรเหมือนกัน้
โอ
แต่ว่าชอบ โอเคครับ
ดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ